สวัสดีเจ้า จื่อน้องหญิงนิรมนนะเจ้า ปัจจุบันน้องอายุ29ปีนะเจ้า เป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์เจ้า กะได้ลองทานตั๋วคอลลาเจนนาราได้มาประมาณ 2 เดือนเนาะน้องกะได้ผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องผิวนะเจ้า เพราะว่าน้องเป็นคนที่มีฮอยสิวตั้งหลัง แล้วคราวนี้พอได้ทานเข้าไปอะเจ้าฮอยสิวหรือฮอยด่างดำอะเจ้ามันกะหายหรือค่อยๆจางลงเจ้ามันก็เลยทำให้ผิวเขาใสขึ้น แล้วก็ทำให้ ผิวมันเรียบเนียนสม่ำเสมอขึ้นเจ้า
ใช้เวลาในการทานจนเกิดผลลัพธ์เรื่องนี้ครับ นานไหม
กะปกติใจเวลาทานคือติเห็นผลเลยอะเจ้ามันคือกระปุกแรกใจเวลาประมาณ7วัน 7วันจะเริ่มสังเกตเห็นฮอยสิวที่เฮาเคยเป็นนะเจ้า มันเริ่มจางลงนะเจ้า
รอยสิวที่เป็นนี่คือบริเวณไหนครับ
จะเป็นบริเวณตั้งหลังเจ้า เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผิวเฮามันเหมือนเป็นสิวอะเจ้า แล้วคราวนี้เฮาไปแกะมัน มันก็เลยกลายเป็นฮอยสิวดำๆขึ้นเจ้า
แล้วผิวสม่ำเสมอขึ้นแล้วส่งผลยังไงต่อความรู้สึกแล้วก็ชีวิตบ้างเอ่ย
ปกติเฮาเป็นคนแต่งตัวตีเอาก็ตรงๆเลยคือบ่ค่อยมิดชิดแต่ใดเนาะแล้วคราวนี้พอเฮาได้แต่งตัวตีมัน เปิดนิดเปิดหน่อยแล้วมันทำให้เฮารู้สึกมั่นใจที่อยากจะแต่งตัวหรือว่าอยากจะใส่เสื้อผ้าที่มันดูดีขึ้นนะเจ้า
โอเค ต้องขอบคุณน้องหญิงมากๆนะครับสำหรับการรีวิวขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณเจ้า